ดีค่ะ หาก้นอีปู เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว ก็มาก้นอีปูกัน มื้อนี้ก็กลับบ้านแล้ว บ่ บ่เลิกเตะ
บ่
สับบ่
สับสิ
ตัวหูอีปูตัวนี้มันเป็นตัวแม่เด้ พุ่น ไฮ่นี่มีแต่อีปูตัวแม่
ตัวสวยมาก
หูใหญ่ป่ะแม่ ถึงมาเนาะ โอ้ย นั่น สับอีกแล้ว ตัวใดก็สับมัน ก็ได้สิได้จ้ำดองมันแง่ๆ ผู้ถ่าจ้ำอยู่
ถ่าจ้ำเป็ดนะ เป็ดหลังสิข้ามเก่า ข้ามเก่าน้อย
ๆ ตัวแม่เด้นี่ นั่น ตัวงามอยู่แต่หังสับมัน เนาะ
ข้ามเก่าน้อยๆ จ้ำ
แล้วขุดแห้งมันนั่น มันตื้นๆ เนาะ แล้วมันจะสับมันอีก ไฮ่นาไฮ่นี่มีแต่อีปูตัวแม่ อันเด้ เด้ตัวมัน โอ้ย เกือบมันสับ
ไม่ มึงนั่นนี่
โอ้ ตัวแม่เห็นบ่ มีแต่ตัวงามๆ เนาะ
สวยงามมาก
เออ เหมือนลม มีฮูอยู่บ่ ฮูหมากทัน นี่หมากทันนั้นหมากน้อยๆ อยู่ แซ่บบ่หมากทันตัวนี้ใหญ่
จักแล้วบ่ได้กินจักเทื่อ
เอาหมากทันหน้าเฮาได้ล่ะนี่
เฮาอยู่ก็บ่หากินนี่ล่ะ
ถึงบ่
นี่เด้ตัว
โอ้ ตัวงามพอแม่ตัวนี้ ตัวแม่มาได้ไง อ่ะ นี่ปูตัวแม่ นี่บ่
นี่ปูที่หนูนะ
ปูหลาคงลักษณะนี้ มันเป็นดิน ดินก้อนหินก็มา โอ้ย ไปก่อนมาฮูเสียว่ะ ปูกลายเป็นเสีย ไม่ได้ดอก บ่เป็นตาได้ให้ เนาะ บ่ได้เนาะ
บ่ได้
ฮูหาย มันก็อยู่ใกล้ๆ กัน มันก็สิฮูแข็ง ดินแข็งคือเก่าต่อ เอาดูมีดดวงนี้ป่ะแม่ บ่ เสียมดวงนี้ป่ะ
เอากูน้องมันก็นำหาใช่ไหม วันนี้เจอ
ฮูอีปูมันคือสั้นลงสั้นเนาะ คันแม่นฮูอีปู
อีปูเหรอนี่ อีปูมันน่ะ
น้ำเสียมเลยสิถึกหัว ตกผงปะ
ตกผงละ
เอานั่นถึงตัวมันแท้
ดูดิ
จกเอานะ อีปูตัวแม่ได้เนี่ยเนาะ ใส่ลองดู งามๆ เลย ตัวน้อยๆ บ่ อุ้ย บาดใดก็สับบาดนั่น
เอาอยู่บ่
เอาตัวได้สับมันเอาเด้ พี่ผู้เพิ่นคนเก่ง แก่นบ่ แก่นแก่นบ่ เขาก็ไปให้หม่องบ่มีก้อนหินปะ ตรงนี้มันแก่น มันมีก้อนหิน
มันก็บ่ซ้ำแก่นหรอก
ถ้ามันดินมันแห้งเลยนะ ถ้าดินมันแห้งมันสิแข็งบักใหญ่เลย แต่ตัวมันงามเนาะ อีปูคือตัวน้อย สมัยตะกี้คือตัวใหญ่แท้
แต่ถ้ามัน
เออ ตกผงเด้น่ะ ตกผงแล้ว ตกผงแล้วเด้บัดนี้ สิสับเด้บัดนี้
บ่สับ
มือนี่เป็นมือสับ สับ ได้ปะ
ได้
ตัวแม่ ตัวเถิก ตัวหยัง
ตัวแม่ โอ้
ออกมาทางพี่ไปให้ใต้ปะ มันสิมีแต่อยู่มุมนั่นบ่ มุมทางพี่เห็นบ่มีบ่ ออกมาแม่ยายบ้าน ออกมาแม่ นี่ ห้าหกฮูพุ่นน่ะ เห็นบ่ หม่องเหยียบก็มี เอาคน ไผถึงก่อนกันนะ คนง่ายบ่ มันกดง่ายๆ นี่มันสิอยู่เลิกเด้อ มันสิดินพุยๆ เนาะ ถึงบ่คะ
ถึงแล้ว
ไหน ตัวใหญ่บ่
ไม่โต
ตัวเถิก ข้างบนตัวแม่ตัดลงมาตะล่างสิเป็นตัวเถิกได้บ่เนี่ย เอ้า คือเป็นตาเลิกแท้ฮูนั่น
ฮูน้อย ก็ตัวน้อย ฮูนี่ตัวเถิก
ตัวเถิกบ่ ก็บ่ต้องถมก็ได้ดอกมั้ง
ขวดหาฮูมันอยู่ว่างนี่ คือเป็นขวดอยู่ว่างนี่
ได้หลายตัวแล้วมาแป๊บเดียว คันมันตัวน้อยหลายก็บ่ต้องเอามันดอก คันมันฮูน้อย ไปได้นะ นี่นี่ต้องบักหลายฮู ฮะ โอ้ย น้อยโพด ฮูน้อยๆ แล้วก็บ่ต้องขุดมัน ขุดฮูใหญ่ เห็นปะ คือก้นปั่นซาวอึ่งแท้ ก้นไปทั่ว ใช่อยู่ มันดินพลอย มันขุดง่ายเนาะ ตรงนี้เนาะ โอ้ ผู้ใดเพิ่นเอามาลามน่ะ ตั้งหลายตัว โอ้ ตัวนี้งาม เดี๋ยวเอาคู่ให้ อันนี้เด้ โอ้ย ตัวเถิก ถึงปะ เอาก็ตื่นแท้ ตัวเถิก โอ้ย มันหยุมเฟี้ยงมาเต็มเลย เคยกินปมหวา เป็นตลกโพด โอ้ สั่นทีหลีทีทีหลีลงไป ได้อยู่
ผู้ใด
มันเกี่ยว เอาไอ เอาบ่ได้บอกเอาแมสลงมาให้ เลิกบ่ฮู้นี่ โอ้ เลิกแฮง รุ่นกองก้นมันตัวนี้ ทั้งไอ จอด ตัวแม่ ไอ เห็นบ่ มันเป็นกี่ปมบ่ ไหนดูสิ คือรู้ว่ามันเป็นตัวเถิก
เอาตัวเถิกตัวนั้น
กี่ปมเป็นตัวเถิกแบบใด
นี่ตัวเถิกก็เป็นแบบนี้ ตัวแบบ
ไอ้ตัวแม่ได้เป็นแบบใดบัดนี้
ตัวแม่มันก็บ่เป็นแบบนี้
อ๋อ
ตัวแม่มันสิปีกหุ้มพอดีไหม
ความแตกต่างของมันบ่ สูตรเก่าได้ สูตรนี้นั่งลงแล้วเอารถแมคโครมายกขึ้นได้เลย รุ่นนี้
โอ้ย จะตัวน้อยให้
ขุดลงไปใส่ฮูน้อยบ่ ดี ตกผงนอนบ่ ตกไป
บ่ โอ้ย ตัวเล็กนิดเดียว
ไหนดูสิ
ตัวแม่
ตัวแม่ ฮะ ก็ได้จ้ำดอง ก็ถาจ้ำดอง ยังถาจ้ำดองเลย มันกี่ปมหรือเปล่า ซ่อนกันลงไป ฮะ พอหลุมใดก็นั่งลงหลุมนั่นน่ะ
หลุมนั่นตัว
มันเป็นอีปูคือเป็นจีปม มันตกผงเลยเด้น่ะ ผงใหญ่แฮง ใส่โตเนาะเบิ่ง
ตัวแม่
โอ้ ตัวแม่ยังสวย
อันนี้มุ่นแล้วสิมากกว่านั่นเพื่อนแล้วว่า
มัน
ได้หลายตัว
มันกลนง่ายพร้อมเนาะ มันเดโตมัน สับ รุ่นนี้มักสับเด้รุ่นนี้ ทบมันไว้เด้อ กันแท้สิขาดเด้
โอ้ย หนาสิมันสิเฮ็ดอีกปัน
ฮะ
นี่นา
แต่ว่าควายก็สิมาเหยียบคักแล้ววะ เนาะ
โอ้ ก่อนนั้นแท้ละก็ตัวแม่
อ่ะ ได้หลาย หลายไปบ่ หลายคนกลมันเลยได้หลายไป เอามาใส่ ดีอยู่มันห่มหมดแล้วอยู่แถวนั้น
บ่เอาเลย
กูจะว่าสิพุ่นน่ะ รถแมคโครมาดำขึ้นได้อพี่น้อง แต่ละนาง แต่ละวันแต่ละดี เบิ่งอีปู ได้บักหลายเลย แต่อีปูมันคือรุ่นมินิมอลแท้ฮะ บ่ ปกติสมัยแต่ก่อนอีปูมันตัวใหญ่กว่านี้เด้ เนาะ มันน้อยลงน้อยลง คนก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นสมัยนี้ อีปูมันคือน้อยลงน้อยลง เพิ่นกวนเก่ง เอา ได้รถแมคโครมาดำขึ้นบ่ แก้ว